ข่าวปลอม ใช้ไฟฉายมือถือส่องเบรกเกอร์ไฟแล้วทำให้เกิดการระเบิด หลายๆ คนคงเคยได้ยินข่าวที่เคยปรากฏตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ ในประเด็นเรื่องห้ามใช้ไฟฉายจากมือถือส่องเบรกเกอร์ไฟหรือคัทเอาท์ไฟที่มีไฟฟ้าแรงสูง เพราะจะทำให้เกิดการระเบิดได้ ซึ่งทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ก็ได้ไขข้อข้องใจ ตรวจสอบข้อเท็จจริง จึงพบว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะ เพราะ หนึ่ง ตู้ไฟฟ้าตามบ้านเป็นไฟฟ้าแรงต่ำทำอันตรายหากสัมผัส ดังนั้นหากมีไฟรั่วแล้วนำมือถือที่เป็นโลหะไปแตะอาจถูกไฟช็อตได้ตามกลไกปกติ ไม่ว่าจะเปิดไฟฉายบนมือถือหรือไม่ค่ะ สอง ไฟฟ้าแรงสูง เช่น สายไฟตามเสาไฟฟ้าแรงสูงทำอันตรายได้แม้ไม่ต้องสัมผัสค่ะ ดังนั้นควรทิ้งระยะห่าง สองถึงสาม เมตร พอเข้าใกล้ก็อันตรายได้ โดยไม่ต้องใช้ไฟฉายมือถือ สาม ถังเชื้อเพลิงและถังแก๊สไม่ได้ถูกจุดระเบิดด้วยไฟฉายจากมือถือค่ะ แต่ถ้าเชื้อเพลิงรั่วและมือถือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดจนเกิดประกายไฟ อาจมีอันตรายตามกลไกวัตถุไวไฟปกติค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ การใช้ไฟฉายจากมือถือส่องไปยังเบรกเกอร์ไฟ หรือคัทเอาท์ไฟไม่สามารถทำให้เกิดระเบิดได้ค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆอย่าหลงเชื่อข้อมูลผิดๆกันนะคะ